คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะได้รับมอบเงินจำนวน 20 ล้านบาทนะคะจากบริษัทกัน Energy Development จำกัดมหาชนเพื่อที่จะสนับสนุนการจัดซื้อเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอดและก็เครื่องช่วยหายใจค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตรศรีธาราคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นประธานในการรับมอบเงินค่ะจากบริษัทกัน Energy Development จำกัดมหาชนจำนวน 20 ล้านบาทนะคะเพื่อสนับสนุนจัดซื้อเครื่องพยุงการทำงานของหัวใจและปอดจำนวน 3 เครื่องและเครื่องช่วยหายใจจำนวน 5 เครื่องในนามของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลก็ได้ขอขอบคุณในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสุขภาพและร่วมบรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์และคาดการณ์สถานการณ์โรคโควิด -19 ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะคณะแพทยศาสตร์ขออภัยค่ะคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในขณะนี้นะคะก็ทำให้คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลต้องเร่งเตรียมการในการรักษาผู้ป่วยขั้นรุนแรงซึ่งอาจจะมีจำนวนมากขึ้นในอนาคตซึ่งเครื่องช่วยพยุงการทำงานของหัวใจและปอดและเครื่องช่วยหายใจจะเป็นอุปกรณ์สำคัญที่ต้องใช้ในสถานการณ์เช่นนี้